ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการประกอบห้องจานไฟของ Yamaha M Exciter อาร์ สิบห้า แบบละเอียดแล้วก็นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปประกอบชุด One Way Start นะครับ ซึ่งนะครับในชุด One Way Start ของอ่าในตระกูล Exciter M อาร์ สิบห้า เนี่ยนะครับ มักจะมีปัญหาน็อตขาดนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับ อ่าน็อตยึดวันเวย์สตาร์ทขาดทั้งสามตัวนะครับ ขาดแล้วก็เหวี่ยงกระแทกนะครับรูน็อตเยินไปทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับทั้งสามตัวเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการ บงหรือว่าเอาน็อตออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับส่วนที่ขาดคานะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการตาบเกลียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการประกอบนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปทำการประกอบนะครับ เราก็มาทำการเรียงลูกปืนวันเวย์กันก่อนนะครับ ในชุดลูกปืนวันเวย์ประกอบไปด้วยนะครับในชุดวันเวย์สตาร์ทนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับสปริงสามตัว อย่างที่เพื่อนๆเห็นอ่ามุมกล้องมันอาจจะมืดสักนิดนึงเด้อ นะครับอ่ามีสปริงสามตัว นะครับปลอกสวมสปริงสามตัว แล้วก็เม็ดลูกปืนอีกสามตัวนะครับอ่านะครับอันดับแรกก็เอานะครับ บูทสวมเข้าไปนะครับที่สปริงนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปเสียบเข้านะครับที่ ชุดเสื้อลูกปืนวันเวย์นะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็เอาไขควงเขี่ยดันไปนะครับเอาไขควงเขี่ยดันไปนะครับ ดันไว้แล้วก็เอาเม็ดลูกปืนมาใส่ในแนวตั้งนะครับ แนวตั้งแนวตั้งพี่น้องนะครับนี่ใส่แบบนี้นะครับนี่นะครับ เห็นบอเห็นบอเห็นชัดบ่เนาะพี่น้องคืออยู่มุมมืดเนาะมื้อนี้ <laughs> นะครับอ่ะนะครับก็ต้องขออภัยด้วยภาพมันอาจจะมืดมัว แต่ถ้าใครดูไม่ชัดก็ย้อนกลับไปดูที่ช่องหลักก็ได้นะครับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกเด้อนะครับไปเบิ่งได้ครับ อ่านะครับอ่ะนะครับหลังจากที่ทำการใส่ลูกปืนวันเวย์เข้าไปครบสามตัวแล้วพี่น้องนะครับที่นี่นะครับเราก็จะเอามาคว่ำลงนะครับการที่เราคว่ำลงมันจะทำให้เม็ดลูกปืนหลุดการประกอบเราต้องประกอบแบบนี้นะครับนี่นะครับบ่สั้นเม็ดลูกปืนหลุดนะครับ ประกอบยากครับพี่น้องนะครับถ้าเม็ดลูกปืนวันเวย์มันหลุดนะครับ ต่อไปนะครับก็นะครับเราก็จะเอาน็อตมานี่นะครับน็อตตัวนี้นะครับผมสั่งใหม่เลยนะครับสั่งแท้รถพี่น้องน็อตสามตัวนะครับน็อตสามตัวของ ชุดลูกปืนอ่าชุด วันเวย์นี่แหละนะครับอ่าสั่งมาเป็นน็อตหกเหลี่ยมของแท้ติดรถเลยนะครับ อ่าขนาดน็อตแท้ยังขาดน็อตเลสยังเอาไม่อยู่เลยเพื่อนๆนะครับภาษายังน็อตเบอร์สิบเนาะนะครับเครื่องตั้งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับปะท้ารถเวฟจีนนะพี่น้องรถเวฟจีนน่ะน็อตเบอร์สิบสองวันเวย์สตาร์ทนะครับอ่ะนะครับแดงๆที่เขาใส่มาก็เป็นน้ำยาล็อกเกลียวแต่ว่าของเรามันไม่สะใจนะครับว่าสะใจพี่น้องหยอดลงอีกก็ได้นะครับน้ำยาล็อกเกลียวใส่เข้าไปอีกเลยครับพี่น้องนะครับ <laughs> จัดไปจัดเต็มครับกันค่ายครับพี่น้องนะครับเขาใส่มามันก็ดีอยู่แล้วนะครับ อ่าที่เพื่อนๆเห็นมันแห้งนะครับน้ำยาล็อกเกลียวที่แห้งที่ติดอยู่ตรงปลายมันแห้งนั้นนะครับเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะ น้ำยาพวกนี้ที่เขาอาบหัวน็อตมานะครับมันจะทำงานนะครับก็ต้องก็ต่อเมื่อมันโดนความชื้นแล้วก็โดนความร้อนนะครับกาวมันถึงจะทำงานนะครับเพื่อนๆก็คือกันล่ะครับกับกาวอยู่ซองจดหมายครับพี่น้องกาวแห้งนะครับถ้าโดนน้ำโดนความร้อนโดนความชื้นนะครับกาวมันถึงจะทำงานนะครับอ่ะนะครับต่อไปก็เป็นแนวทางการขันน็อตให้แน่นนะครับนี่นะครับผมล็อกแบบนี้นะครับ ถ้าใครนะครับไม่มีตัวล็อกล้อแม่เหล็กแบบนี้นะครับก็เอาไปสวมเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยงแล้วค่อยทำการขันก็ได้นะครับอ่านะครับแล้วก็เอาด้านหน้าสวมเข้าไปนั่นแหละนะครับแล้วก็ทำการขันนะครับอันนี้เช็คแล้วนะครับขันแน่นทุกตัวนะครับ นี่นะครับก็เป็นแนวทางในการขันนะครับทีนี้นะครับในชุดวันเวย์นะครับมันจะมีเฟืองสตาร์ทที่จะเข้ามาสวมตรงนี้นะครับก็คือ นะครับ เฟืองตัวที่นะครับเป็นจานใหญ่ๆอยู่ด้านซ้ายนั่นแหละนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะทำการประกอบเราก็ต้องเขี่ยด้วยเขี่ยดูด้วยนะครับว่าชุดลูกปืนวันเวย์ของเรามันเด้งดีไหมมันทำงานเป็นปกติไหมนะครับไม่ใช่ว่ากดเข้าไปแล้วมันไม่เด้งนะไม่เอานะอันนี้ก็นะครับทำการหยอดน้ำมันนะครับชุดเฟืองสตาร์ทเข้าไปนะครับเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่นะครับอ่าแล้วก็เอาสวมลงลักษณะแบบนี้นะครับ สวมลงแล้วก็หมุนหมุนนิดนึงครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็ลงเองนะครับนี่นะครับนี่ลงไปแล้วนะครับมันจะฟรีได้ด้านหนึ่งล็อกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นปกติแล้วนะครับ เอานะครับต่อไปนะครับก็เตรียมตัวนะครับที่จะไปทำการประกอบนะครับ เข้าไปที่แคร้งเครื่องนะครับอ่าเวลาเรายกเราต้องยกแบบนี้อย่าให้หลุดออกจากกันเป็นอันขาดเด้อนะครับถ้าหลุดออกจากกันเนี่ยโอ้ยขี้เกียจมาเรียงเม็ดลูกปืนวันเวย์ใหม่ขี้เกียจถอดนะครับน็อตเพิ่นก็ถอดยากพี่น้องนะครับก็อย่างที่บอกไว้นั่นแหละนะครับซื้อน็อตมากกับหัวล้มหลวมปานนั้นว่าน็อตแท้พอดี นะครับเอานะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับผมว่าผมจะใส่ลิ่มเข้าไปก่อนนะครับผมก็เลยนะครับเอาผ้ามาอุดตรงนี้ไว้กันลิ่มหลุดมือนะครับถ้าลิ่มหลุดมันจะหลุดเข้าไปในเครื่องนะครับขี้เกียจผ่าเอาออกนะครับบ่แม่นหยังดอกพี่น้องนะครับ <laughs> นะครับถ้าลิ่มหลุดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมรูเริ่มเทิมนะครับมันจะหลุดเข้าไปแล้วมันจะมีเป็นปัญหานะครับในขั้นตอนของการถอดนั่นแหละนะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้ก็จัดแจงโซ่ราวลิ้นให้เข้าฟันเฟืองกันก่อนนะครับโซ่ราวลิ้นนี่ก็บ่อยากเข้าฟันเฟืองบันไดเด้นี่นะครับจ้าเป็นแนวใดพี่น้องนะครับนี่นะครับเคลียร์เคลียร์โซ่เข้าฟันเฟืองก่อนนะครับ เป็นแปลกๆทำแม่งทำแม่งเนาะเหมือนกับ โซ่กับฟันเฟืองบ่เข้ากันนี่ <laughs> นะครับเอานะครับเมื่อโซ่กับฟันเฟืองเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะใส่แหวนลงไปก่อนครับพี่น้องแหวนอีแปะตัวนึงครับ แหวนอีแปะลงไปก่อนเลยนะครับนี่แหวนอีแปะตามมาด้วยนะครับลูกปืนนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับหยอดน้ำมันก่อนเด้อยังค่อยสวมลงไปพี่น้องนะครับ อ่าแนะนำให้หยอดน้ำมันก่อนนะครับ อันนี้ผมได้ทำการหยอดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นะครับจะประกอบนะครับอ่า ชุดเฟืองสตาร์ทตัวเล็กนะครับชุดเฟืองสตาร์ทตัวเล็กหรือว่าชุดเฟืองสะพานนะครับอันดับแรกก็เอาเสาสลักนะครับมาทำการหยอดน้ำมันก่อนแล้วก็หยอดน้ำมันบริเวณที่เฟืองอ่าสตาร์ทนะครับเวลาประกอบนะครับก็ให้เอาแหวนกับกิ๊บล็อกไว้ข้างนอกนะครับเอาแหวนกับกิ๊บล็อกไว้ด้านนอกนะครับสวมเข้าไปแบบนี้นะครับแหวนกับกิ๊บล็อกจะอยู่ด้านนอกเสมอนะครับสำหรับอ่าเฟืองสะพานนะครับเฟืองสตาร์ทตรงนี้แหวนกับกิ๊บล็อกจะอยู่ด้านนอกเด้อนะครับนี่ก็คือวิธีการประกอบให้ถูกวิธีนะครับประกอบเข้าไปตามนั้นเลยนะครับทีนี้นะครับเราก็นะครับเมื่อกี้เราก็ได้ทำการใส่นะครับลิ่มจานไฟไปแล้วหรือแม่นหลุดเฮียเข้าไปในเครื่องหรือเปล่าพี่น้องนะครับอ่ะนะครับแล้วทีนี้ก็เอาล้อแม่เหล็กจานไฟมาสวมเข้าไปได้เลยนะครับในขั้นตอนของการสวมเราก็ต้องดึงเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่ไว้ด้วยนะครับอย่าให้หลุดก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับนี่พอเราประกบเข้าไปปั๊บทีนี้เราก็เอาแหวนมาใส่แล้วก็นะครับทำการยิงล็อกนะครับอ่ายิงล็อกน็อตเพลาข้อเหวี่ยงให้แน่นนะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดเด้อบ่แม่นเบอร์สิบเก้าครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละนะครับเพื่อนๆก็เอาไปจัดไปตามนั้นโลดเด้อนะครับ นี่นะครับก็ทีนี้นะครับเราก็มาดู mark ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมี mark อยู่นะครับ ใช่ละพี่น้อง <laughs> ว่าที่มี mark ครับ อ่ามันจะมี mark อยู่จุดหนึ่งนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเอ้ยล้อแม่เหล็กจานไฟทำไมมันโดนเคาะแบบเคาะมาแบบนี้บุบเบี้ยวแบบแบบนี้เนาะ นะครับอ่านะครับตรงที่มือผมชี้ก็จะเป็นตำแหน่ง mark ที่เราจะใช้ในการตั้ง mark ตั้งวาล์วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการตั้ง อ่าตั้ง mark นะครับตั้ง mark แล้วก็ใส่เฟืองโซ่ราวลิ้นกันก่อนนะครับถึงจะมาทำการยิงล็อกน็อตให้มันแน่นนะครับเพราะว่าถ้าผมมายิงล็อกน็อตเพลาข้อเหวี่ยงตอนนี้นะครับจะทำให้โซ่นะครับมันอาจจะหลุดจากฟันเฟืองก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นขอทำการตั้ง mark นะครับใส่เฟืองโซ่ราวลิ้นแล้วค่อยมาทำการล็อกน็อตจะดีกว่านะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับในขั้นตอนของการตั้ง mark แล้วก็ตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆ